ขยายข่าวนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับ จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้ และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบ ชมรายการของเราแล้วนะครับ น่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัลนะครับ วันนี้ขอต้อนรับนะครับ ดร.ณสพล โพธิ์วิจิตรครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ข้างหน้านี้นะฮะก็มีรางวัลที่อาจารย์ได้รับมาจากการวิจัยขมิ้นชัน
ครับ
นะครับ เป็นการสกัด สารจากขมิ้นชันออกมา
ใช่ครับ
แล้วหลักๆก็คือขมิ้นชันเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ำได้
โดยทั่วไปไม่ละลายน้ำครับสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ
แต่ของอาจารย์นี่ละลายน้ำได้
ครับ
คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่า ไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในอยู่รูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริมาณของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริมาณกรดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
ให้มันเป็น balance
พอกรดพอเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็ pH ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ
แล้วอีกสักระยะต่อมามันก็กดกลับขึ้นมาเป็นอีก
กลับขึ้นมาอีก แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ
โอ้
ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขา
อ๋ออย่างนั้นเขาก็แทบจะแทบไม่ตกไปเลยครับแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือ
เขาไม่เอา อ๋อ ฮะ
patent ไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้น
ฮะ อ๋อแน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
ผมเองก็มีปัญหาเรื่องกระเพาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยวจะมาดื่มสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวคุณทินทดลองดูได้เลย เดี๋ยวดื่มได้เลย ครับผม
เดี๋ยวดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงสักครู่เดี๋ยวครับ อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยครับ
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับเนี่ยคงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่ครับนั่นเลยครับ
แล้วเอามาลอง
ครับ
มาผสมน้ำดู
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ำดูแล้วก็คน
ครับ ทิ้งเอาไว้ครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
ว่าให้เป็นอย่างนี้นะ
ข้างบนจะน้ำจะใสเลย
แล้วทิ้งไว้
ครับ
มันก็จะตกตะกอนแต่อันนี้
ครับ ละลายน้ำอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับ
ผมเดี๋ยวให้กล้องจับใกล้ๆนี่วางตรงนี้ ลองดู นะครับแล้ววิธีดื่มคือดื่มทั้งแก้วนี้เลยใช่ไหม
ทั้งขวดนี้เลยครับคุณทิมครับครับผมครับ
ทั้งขวดนี้เลยฮะ อ๋อทำมาเพื่อหนึ่ง
หนึ่งช็อตเป็น shot drink
อ๋อ shot drink เนี่ยนะฮะไหนลองดูนะครับกลิ่นมันออกมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ครับผมครับ ครับ ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะดื่มโชว์
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทางทีวีนะฮะ
ครับ รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ครับ
ออกหวานๆนิดๆไม่ได้หวานมากซะจนเป็นน้ำหวานไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ำตาลซูคราโรสซึ่งมันไม่มีพลังงาน ครับคนเป็นเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้น ครับ
ดื่มดี
ครับ
วิธีการดื่มคือดื่ม
แค่นี้แหละครับแล้วก็โดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับหลังจากดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
วันละกี่ขวดเองอะ ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสัก45นาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที ครับ
โอ้ยอด
อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ
ฮะ
นะครับในลักษณะที่ ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราก็บรรยายเขาฟังอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีต่อมาเรียกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลยทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า
ครับ ฮะ
อาการเขาดีขึ้น ทันทีเลยครับ
ครับ